แน่นอกอยู่ไหมมีอะไรก็บอกร้อนใจกันเลยมาไม่มีคำว่าปลอกอย่าปล่อยเอาไว้นานไปเดี๋ยวใจถลอก
ก็ดีใจดีใจมากๆดีใจที่แบบได้กลับมาทำในสิ่งที่ตัวเองรัก แล้วก็เป็นเพลงสไตล์ที่เป็นเราเหมือนเดิมในรอบ 10 ปีนะคะ ก็ดีใจที่ได้เต้นแล้วก็ร่วมงานกับน้องชายที่เก่งมากๆค่ะ
เป็นการโคจรมาเจอกันอีกรอบนึงเป็นไงบ้างครับ
ก็ดีครับดีใจครับก็ได้กลับมาเจอทีมงานเก่าๆที่เคยร่วมงานกันครับ
อืม
พอได้รับการติดต่อรู้สึกว่าแบบพร้อมเลยไหมฮะทีเจสำหรับการร่วมงานกับพี่เตย
ตอนแรกเลย
ยินดีครับติดต่อมาก็ยินดีรับเลยครับผมเพราะว่าคือเราอยากทำอยู่แล้วครับอยากกลับมาร่วมงานกับ RS อยู่แล้ว
การกลับมาครั้งนี้พลังมันยังเหลือล้นไหมครับพี่ใบเตยแบบความทรงความแซ่บอย่างเงี้ย
คือในส่วนของ inner มันเหลือล้นมาก แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าสังขารเนี่ยมันเหลือล้นเหมือน inner หรือเปล่าเนาะเพราะตอนแรกก็กลัวมากด้วยอายุแล้วก็แบบคุณแม่ลูกหนึ่งเนาะเราก็ไม่แน่ใจว่าเราจะยังเต้นแรงได้เท่าเดิมหรือเปล่าอันนี้คือที่ห่วงมากเรื่องร้องเนี่ยไม่เท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นความสามารถด้วยตัวของเราอยู่แล้ว แต่ว่าเรื่องเต้นเนี่ยคืออย่างใบเตยใบเตยก็จะมองว่าเราใบเตยกับทีเจอ่ะเราคือสายร้องมากกว่า มากกว่าแบบเต้นแบบว่าแบบจริงจังหนักๆและยิ่งด้วยแบบทั้งสองคนก็การเวลาเปลี่ยนอายุเปลี่ยนแล้วก็น้ำหนักเราก็ไม่เหมือนเดิมนะคะ
ครับผม
แต่คนก็แซวว่าแม่มาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็ตอนแรกก็กลัวมากเพราะรู้สึกว่าเฮ้ย มันพอไปย้อนดูตอนแน่นอกเนี่ยเรารู้สึกว่าแน่นอกเนี่ยมันแรงมันเราเต้นอะไรแรงได้ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ใช่ พอมาเพลงนี้รู้สึกว่าเอ๊ะตายแล้วเรายังแรงได้เท่าเดิมหรือเปล่าแต่พอกระแสตอบรับนะวันนี้ก็รู้สึกว่าโอเคแม่ดีใจมากที่คือการเต้นเนี่ยอาจจะไม่ได้แรงเท่าเมื่อ10 ปีที่แล้วแต่ข้างในเราสองคนอ่ะมันยังได้
ค่ะ
เพลงเรามันยังเป็นเราสองคนที่แซ่บมากๆ
กับยอดวิวที่มันขึ้นปรู๊ดเลยขนาดนั้นอ่ะ
feedback feedback แบบว่าเปรี้ยงเลยอะไรเงี้ยพอปล่อยออกไปอะไรอย่างเงี้ย
คิดไหมคะว่ามันจะแบบล้านในวันเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ผมไม่คิดนะครับเพราะว่า
อืม
เหมือนแบบว่าเพลงแบบเนี้ยมันไม่ค่อยได้ยินเนาะแบบว่าในช่วงยุคสมัยนี้ไม่ค่อยมีใครทำเพ่ลงแนวนี้อะไรผมก็เลยไม่คิดว่ามันจะมีคนดูเยอะขนาดนี้อะไรเงี้ยครับก็เซอร์ไพรส์ครับ
ใช ใช่ค่ะ เซอร์ไพรส์มากคืออย่างใบเตยเรารู้สึกว่าโอเคเพลงนี้เป็นเพลงที่ดีอยู่แล้วแล้วก็ทุกคนก็น่าจะเต้นมันแต่ด้วยเนื่องด้วยสถานการณ์อ่ะเราเลยคิดว่า คนไม่น่าจะคิดถึงเราสองคนแล้วก็คิดถึงเพลงแบบนี้ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีใจ
ถือเป็นการเอาใจใส่แดนซ์ แกะท่ากันตามเลยตอนนี้
ใช่ค่ะก็เอาใจถูกคือเอาจริงๆตั้งใจทำไม่ได้แบบจะเอาใจใครเรารู้สึกว่าเราอยากกลับมาในแบบที่เคยเป็นเรา
cover กันสุด
อย่าง costume ในเพลงนี้ล่ะครับพี่ใบเตยมันแหวกไปยังไงบ้างคะจากที่ผ่านมา
แหวก
แหวก <laughs> น่าจะแหวก ก็ไม่ได้แหวกอะไรมากก็ยังเป็นเราสองคนแล้วค่ะแต่เป็นเราที่อาจจะเท่มากขึ้นผู้ใหญ่ขึ้นหน่อยแล้วก็ให้เข้ากับลิงก์กับอะไรหลายอย่างในส่วนของ partner
อืม
ค่ะ
แต่เพลงนี้คือตั้งใจให้มีกลิ่นของรักต้องเปิดเข้ามาด้วยเพราะมีทั้งท่าเต้นทั้งอะไร
ใช่ครับใช่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ทำไมถึงคิดจะเอากลิ่นนี้เข้ามาใส่อีกอะ
เพราะว่า material ของเพลงมันเป็นพี่ใบเตยกับผมซึ่งมาจาก
อืม
321 แล้วก็พี่ใบเตยก็ไป feat ในเพลง 321 มันก็เลย
ใช่
อยากให้มันมีกลิ่นอายของแน่นอกในเพลง
ทำนานไหมคะทีเจกว่าจะแบบ
ค่ะ
ใช่นะ
เรียบร้อยเพลงนี้
อ๋อจริงๆเพลงนี้ฝั่ง RS เป็นคนทำครับ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ผมมาช่วยในด้านแรปเฉยๆใช่
แรป
ในเรื่องของท่าเต้นล่ะคะเป็นยังไงบ้างคะเพลงนี้
ความจริงอะมีเวลาใช่ทีมเดิมเลยค่ะทีม
ถ้าเต้นเราได้ทีมเดิมเนาะ
Harem Shake ทีมเดิมที่ทำแน่นอก
ใช่
ค่ะแล้วก็เราก็อยากได้ทุกอย่างที่เป็นเหมือน10 ปีที่แล้วกลับมาอยู่ในตอนนี้แหละอย่างว่าเพราะ ว่าเรารู้สึกว่าเราต้องการความสนุกแล้วพอเป็นใบเตยกับทีเจทุกคนก็คงคิดถึงเราในแบบเมื่อ
เออ
10 ปีที่แล้ว
พอกระแสตอบรับดีขนาดนี้ไปสัก50วิว50 ล้านวิว100 ล้านวิวเลยไหมครับความรู้สึกเรา
คิดว่าถ้ายังเป็นอย่างนี้อยู่ทุกวันก็น่าจะแตะถึงค่ะก็น่าจะแตะถึง
เออ
ก็อยากให้แบบว่าทุกคนก็ช่วยเต้นทุกวันเปิดช่วงนี้ยังไปไหนไม่ได้เปิดในห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยเต้นเต้นไปก็ได้นะคะ
ดีใจไหมแฟนๆทำ challenge ใน TikTok อย่างนี้ด้วย
ดีใจมากดีใจมากที่สุดเลยแบบ คือเชื่อว่าวันนี้ทุกคนคงคิดถึงความสนุกสนานมากๆนะคะก็ ช่วงนี้ก็ฟังเพลงเราไปก่อนเนาะ เชื่อว่าทุกคนคงอยากเต้นมากๆแหละ
ค่ะ
เห็นลูกสาวก็เต้นด้วยไหมคะ
สุดๆค่ะชอบมากคือเอาจริงๆแล้วดีใจที่เพลงนี้ยังเป็นเพลงที่ได้ตั้งแต่เด็กอายุขวบ2
เออ
ขวบขึ้นไปเหมือนตอนแน่นอกเลยตอนแน่นอกเนี่ยเด็กๆก็ชอบมากเด็กๆแบบเต้นกันทุกคนเพลงนี้ก็เช่นกันเพราะว่าตัวเมโลดี้เนี่ยมันติดหูมันฟังง่ายมันฟังแล้วอยากเต้นโยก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 อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเวทมนต์ฟังแบบก็คือ4 ล้าน 5 ล้านวิวตอนนี้ก็คือเวทมนต์ฟังไปแล้วล้านวิว นะคะ
เวทมนต์นี่โยกตามตลอดไหมเวลาที่เปิดอะค่ะ
ลูกช่วยปั่น
โยกตามตลอดเต้นยิ่งกว่าค่ะเช้าเที่ยงเย็นชอบมาก
เออโดนใจลูกสาวเนาะ
ค่ะ
สอนไหมคะแบบว่าหรือว่าเป็นไปตามสไตล์
คือตอนนี้ยังสอนเขาแบบให้เต้นเป๊ะๆไม่ได้แต่เขาจะแบบโยกตามในสิ่งที่ในเพลงแบบตามที่เห็นใน
จำไม่ได้ ตาม
TikTok เลยค่ะ
จ้ะฝากแล้วกันเนาะสำหรับที่
ฝากนะคะ
ค่ะ
เราจะเพลงนี้ค่ะขอบคุณหรืออะไรก็ได้
ให้ผมฝาก
เออฝาก
ค่ะ <laughs> เราฝาก
โอเคก็ ฝากด้วยครับเพลงที่พึ่งทางไลน์นะครับผมก็เป็นการกลับมาอีกครั้งของผมกับพี่ใบเตยนะครับก็ เป็น หลายปีแล้วนะตอนนั้นผมจำได้ว่าตอนที่เราร้องแน่นอกผมอายุประมาณ20ต้นๆนะครับตอนนี้ก็จะ30แล้วก็ แต่ว่าความสนุกก็ยังเหมือนเดิมนะฮะก็ฝากติดตามด้วยครับใครยังไม่ได้ดูมิวสิกวิดีโอสนุกครับไปดูครับที่พึ่งทางไลน์ครับผม
ใช่
จ้าพี่เตยพูดเลย
ใช่ค่ะ ค่ะก็ฝากด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยขอบคุณทุกคนที่ทำให้แบบว่าแม่เนี่ยได้กลับมามีพลังในชีวิตแบบว่าได้ฟื้นฟูทุกอย่างในชีวิตแล้วก็ได้ทำให้ประเทศไทยเนาะมีความสนุกกลับมาอีกหนึ่งครั้งนะคะก็ขอบคุณที่สนับสนุนแล้วก็ คิดถึงเราสองคนและช่วยเข้าไปดูใน MV กันเยอะมากๆเลยนะคะขอบคุณมากๆขอบคุณพี่ๆสื่อทุกคนด้วยค่ะ
ขอบคุณมากๆครับพี่เตย